ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องบ้านน้อยสิพาพี่น้องมาฮ้อนลำมันจ้า อันนี้เป็นพันธุ์มันค่ะ พันธุ์อิหยังหื้อพ่อบ้าน
รู้สึกจะเป็นพันธุ์พวงเพชร
พวงเพชร
บ่เคยได้ยินดอก
อ๋อ เมื่อวานนี่ไป
ไปตัด
ไปตัดมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นให้ฟรีว่าซั่นค่ะพี่น้อง เจอคนใจดีเพิ่นว่าตัดไปโลดบ่คิดนำดอกว่าซั่น เป็นพันธุ์พวงเพชรค่ะพี่น้อง
เคยได้ยินดอก แม่นบ่ ได้ยินแต่คนว่า
ชื่อม่วนๆ เนาะ จักออกมาจะเป็นได้ผลผลิตดีบ่บุนี่เนาะ ลองเอามาปลูกเบิ่งเนาะ มื้อนี้
เบิ่งอยู่ไฮ่เพิ่นมันบ่มีหัว
มื้อนี้พ่อบ้านก็สิมาฮ้อนพันธุ์มันค่ะ เตรียมขยายลงพื้นที่จักไร่ล่ะพ่อบ้าน ทดลองปลูก
4-5 ไร่นี่ละ
4-5 ไร่
ตัดตรงเด้อ อยากให้มันออกดีหัว
โอ้ พ่อบ้านเรา
ตัดตรงเถอะ
ก็เป็นนักปลูกมันเก่งคนหนึ่งอยู่ดอกจ้า เพิ่นบอกว่าให้ตัดลักษณะตรงบ่
ตัดตรง มันสิออกดี เห็นบ่ เบิ่งให้เบิ่ง แต่ว่าเขาตัดตรงนะ แต่อันนี้มีดตัด เขาตัดตรง เขาตัดเฉียง เดี๋ยวตัดให้เบิ่งอันหนึ่งเฉียง แตกต่างกันเด้ครับ ผู้ใดปลูกมันเพิ่นก็สิรู้อยู่ดอก เขาตัดเฉียงกับตัดตรง เขาตัดเฉียงมัน ไหนล่ะ เขาตัดเฉียงกับตัดตรง เขาตัดเฉียงเวลาเขาปลูกเนาะ โดยมากเขาปลูกเขาสิบ่ค่อยเบิ่งดอก มีแต่เอาตาขึ้นอย่างเดียว เอาตามันขึ้น คันเอาตาลงมันก็บ่มีหัว มันก็เกิดอยู่ แต่ว่าหัวบ่มี คันเอาตาลง บัดนี้คันเขาตัดเฉียงนี่ โดยมากเขาปลูก เขาเสียบนี่ เขาสิบ่ค่อยเบิ่งว่าเขาอยู่ท่าใดเด้ ขอให้เขาเอาตาขึ้น มันมีผลเสียก็คือเขาตัดเฉียงนี่ มันสิออกแต่ช่วงนี้นะครับ มันสิออกแต่ช่วงปลายนี่ ปลายที่เขาถิ่มลงดินนี่แหละ ทั้งเทิงนี่บ่ออกเด้ มัน
เจ้าลองทดสอบแล้ว
ทดสอบเพิ่นแล้ว ผมเฮ็ด 3 ปี 4 ปี ผมเลยวิเคราะห์เบิ่ง เนี่ย มันจากเคิ่งหนึ่งมานี่ เทิงนี่สิบ่ออก มันสิออกมาช่วงปลายแล้วนี่ แต่ว่าคันพวกเจ้าว่างหรือว่ามีเวลา อยากให้มันออก พวกเจ้าต้องเฮ็ดระนาบกับหน้าดินสิเด้ นี่ เอาฉากนี่แปะกับหน้าดินจังซี้ แล้วมันนี่มันสิออกรอบ ออกรอบเลย บาดนี้ตัดตรง ตัดตรง เขาก็เอาหัวขึ้น เอาตาขึ้นคือเก่าล่ะ ตาขึ้นคือเก่าล่ะ แต่ว่าเวลาเขาเสียบ นี่ บัดนี้ตัดตรงมันก็สิออก เขาเสียบปั๊บมันก็สิออกเบิดเนาะครับเพราะว่าผมก็ทดลองเบิ่ง แต่ว่าผมว่าซุ่มปลูกมันเพิ่นก็สิรู้ดีล่ะครับมันก็เป็นเทคนิคเนาะ มันก็นี่เสียบตรง
ซุมมีอาชีพปลูกมันประจำ
แม่นเพิ่นรู้ดีอยู่แล้วครับ
เพิ่นแฮ่งสิเก่งเนาะ
เพิ่นเก่งอยู่ดอกเพิ่นก็รู้คือว่าล่ะ
เทคนิคไผเทคนิคมันบ่จ้า
เสียบตรงนี่มันก็ออกหัวดี บ่คือเขาเสียบเฉียงเด้คันเขาเสียบเฉียงเขาเสียบ อันนี้ความคิดผมเนาะเขาเสียบเฉียงนี่ขอให้เขาเอาตาขึ้นบ่ได้รู้หรอกว่ามัน ทางเฉียงนี่แหงนไปทางใด คันเขาเสียบตรงมันก็ออกแต่ปลายเสียบเฉียงเนี่ยผมว่าพอผมลองมึงแล้ว
อืม
อันนี้อันอีกอย่างหนึ่งก็มันคอนโดเนาะ มันคอนโดผู้ใด ดินหม่องใดผู้ใดดีเนาะอันนี้ผมว่ากับเทคนิคเพิ่นก็สิรู้อยู่ดอกซุ่มปลูกมัน
อืม
เทคนิคปลูกมันเฮ็ดมันคอนโดเฮ็ดสองชั้นเนี่ย เพิ่นบอกผมมาดอก
อืม
นี่เฮ็ดซ้ำนี่เนาะเฮาพาจังซี่ พาซ้ำนี่แล้วก็มาพารัดทั้งนี้ พารัดทั้งนี้ คันดินผู้ใดดีๆเนี่ยโอ้ยผมว่าเป็นตาเฮ็ดเด้เสียบเลยเลิกคันเขาเสียบเลิกได้ เฮาก็หักมัน ครับคันหักมัน แล้วมีดมันบ่ดี มันสิเป็นลักษณะนี้มันคอนโด
เป็นหยังเขาคือว่ามันคอนโดพ่อบ้าน
เอ้ามันออกสองชั้นเนาะ
โอ้ ตั้งชื่อไป
โอ้ยมันบ่งามเบิ่งใหม่
แปลกๆเนาะมันคอนโด
มันคอนโด
ข่อยก็เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ
เพิ่นสิเฮ็ดจังไดวะ เพิ่นสิผ่านี่ครึ่งหนึง แล้วเพิ่นสิมาผ่าทางนี้เด้ คิดว่า ผ่าทางนี้เพิ่นสิหักบ่
อันนั้นก็เป็นของเขา
โอ้ยบ่แม่น อืม
เนาะบ่เป็นหยังดอก อันนั้นก็เป็น
มาก
สไตล์ของเพิ่นเนาะ
คันเพิ่นผ่าเป็นเนาะมันก็สิ อยู่ลักษณะนี้ล่ะนี่
อืม เฮาก็เฮ็ด มันให้สวนเฮานี่ล่ะ
เขาเอิ้นมันคอนโดติ แล้วคันเฮ็ดเราก็อยู่ลักษณะนี้แหละวะ
อืม แต่ว่ามันสิซ่าเนาะ
เออมันซ่า
มันซ่า มันแต่ง
เขาก็เสียบลงปั๊บว่ามันก็สิออกนี้สั้นหนึ่ง ออกเทิงๆนี่อีกสั้นหนึ่ง
อืม
ออกอีหลีเด้ผมเคยเฮ็ดแล้ว
อืม
แต่สมัยผมปลูกมันอยู่ผมว่างมือมา4-5 ปีแล้วผมบ่ปลูก
อืม
อันนี้ว่าที่มันว่างเสียดายที่เลยไปปลูกนี่ออกอีหลีเด้ครับ ออกนี่อยู่แล้วก็มาออกนี่ นี่ผมก็เลยแซ่
อืม
พันมัน
อืม พ่อบ้านมีเทคนิคอยากบอกพี่น้องนำแน่เทคนิคของเจ้า
เพิ่นก็แซ่สุคนล่ะครับ
อืมเจ้าใส่อีหยังก่อเจ้าใส่อัน
โอ้ยใส่ปุ๋ยเขียวธรรมดาแหละ
โอ้นี่เนี่ยปุ๋ยเขียวค่ะ
นี่ละปุ๋ยนี่แหละ
ถุงเศรษฐี
เขานิยมมันนี่แหละ
อืม
แล้วคนก็ใส่เอ็มร้อยผมบ่ใส่หรอก
เอา
แช่ไว้ก็
แช่ไว้
แค่ว่าให้มันดูดซึมน้ำเกิดเข้าไปปลูกมันแรงมันก็สิเอาน้ำอยู่ใน ที่มันซึมเข้าไป มาหล่อเลี้ยงมัน
แช่โดนปานใดค่ะพ่อบ้าน
ผมแช่ประมาณ 20 นาที
เตี้ย
ครับ แล้วแต่อันเฮาเบิ่งลำมันนี่แหละครับนี่ เบิ่งสังเกตเบิ่งลำมัน คันลักษณะนี้เฮาก็บ่ต้องแช่โดนก็ได้ เพราะว่าเนี่ยเขาเอิ้นว่ามันบ่เว้าเนาะ แต่ว่าคันลักษณะนี้แช่โดนแน่เด้นี่ มันสิไปทางเขาแล้ว นี่ แช่ไว้มันดูดไว้ แต่ลักษณะนี้บ่แช่โดนก็ได้ จัก 15 นาที 10 นาที แล้วแต่คนดอก
แช่เพื่อจะได้
คือว่าน้ำมันสิดูด มัน ลำมันนี่มันสิดูด
เออ
ดูดน้ำเข้าไปไว้
ผลดีของมันน่ะมันเตี้ย
บัดนี้เวลาเฮาไปปลูกเนาะ เกิดมันแล้งกันบ่ล่ะ มันก็สิเอาน้ำที่ในนี่ล่ะ มาหล่อเลี้ยงลำต้นมัน
โอ้
อันนี้เพิ่นก็สิคิดซุคนนั่นล่ะครับ คิดว่าสิแม่นซุคนนั่นล่ะ เพราะว่ามันหล่อเลี้ยงไว้ ลำมันก็ว่าหลายก็บ่ดี เสี่ยงปลูกช่วงเป็นโรค โรคอันหยังเขาเอิ้น แต่ผมเอิ้นโรคอันโป่งพอง โป่งพองก็คือมันแล้งตายอะล่ะครับ
แล้วอันคันมื้อไปเสียบมันสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ อีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้เพิ่นเตรียมเอาอันมาฮ้อนอยู่บ้านก่อนค่ะพี่น้อง เพิ่นเอามาฮ้อนอยู่บ้านก่อน เพราะว่าแล้วก็สิขนไปอีกทีหนึ่งค่ะ ก็เลยมาเตรียมอยู่บ้าน เพราะว่าเฮ็ดเองหมดค่ะ บ่ได้ใช้คนงานเลยค่ะ เฮ็ดเองหมดเลย
ปกติก็ใช้เครื่องตัดแหละครับ บัดนี้เครื่องมันห่าง มอเตอร์มันไหม้ก็เลยบ่มีเครื่องตัด
ค่ะ เอาจั่งใดเฮาค่อยมา
พยายามอย่าให้มันแตกเท่านั้นล่ะข้างล่าง พยายามอย่าให้มันแตก ผู้ปลูกมันอาชีพเพิ่นรู้ดีดอก อันนี้ผมก็เฮ็ดตามหลัก ถ้าแตกเทิงบ่ปานใดดอก แต่ว่าข้างล่างบ่เป็นตาแตก เพราะมันข้างล่างนี่ยังเรียบเท่าใดยังดี เพราะว่าช่วงหม่องมันสิออกหัว
ค่ะ เอา คลิปหน้าเฮาค่อยมาไปเบิ่งอีกทีเนาะ จ้ะ เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ ที่เสียสละเข้ามาเบิ่งช่องบ้านน้อยค่ะ ฮ้อนพันมันค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ปลูกมันแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายหลายๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ